แล้วเนี่ยป๊าตอนนี้ก็65แล้วเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานี้สักประมาณอายุเท่าไหร่ที่เริ่มเป็น
ครับ ที่เป็นนี่ก็ประมาณอายุ50กว่า
ตอนนั้นมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับดวงตาคะ
ก็ดวงตาเรามองไม่เห็นครับ มอง
เหรอ
อยู่เฉยๆก็มองไม่เห็นเลย
อยู่ดีก็มองไม่เห็นเฉยงั้นนะ
มองไม่เห็นเลยขับรถแล้วก็เราปิดตาดู
จ้ะ
ปิดข้างนี้
อ่ะ
ข้างนี้ไม่เห็น
โอ้ย
ตกใจมากครับตาเราต้องใช้อยู่เรื่อยอะไรเงี้ย รู้สึกมัน คล้ายๆว่าเราก็รักชีวิตเรานะก็ต้องไปรักษา
หมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
เป็นต้อเนื้อครับ
โอ้ยต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ
แล้วหมอให้ปารักษาวิธี
วิธีครั้งแรกก็เอายามาหยอด
เอายามาหยอดก่อน
หยอดก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วเป็นไงฮะ
ดูกระจกเนี่ยมันไอ้สีขาวเนี่ยมันไป
ค่ะ
นั่นหมดเลยปิดตาดำหมดเลย
โอ้ยตายแล้ว รักษายังไงต่อ
เขาก็นัดไปลอกเลย
อ๋อนี่คือสุดท้ายแล้วก็คือต้องไปลอกตาแล้วไปลอกต้อเนื้อออก
ลอกเลย ยังไงต้องลอกแล้ว ครับ
แล้วกลับมาเป็นไงบ้างหลังจากที่ลอกต้อเนื้อแล้วอาการเป็นไงบ้าง
ประมาณ 4-5 ปี มันก็มี มองไม่ค่อยเห็น
อ้าว เดี๋ยวนะคือเรียกว่าดีได้ไม่เท่าไหร่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
อยู่ไม่เท่าไหร่ กลับมาเป็นแต่นี่ว่ามันไม่เป็นสีดำสีนี่นะแต่ว่ามันมีแสงแล้วก็
อ๋อ
มีเส้นใยอะไรอยู่ในตาเนี่ยมันเหมือน มีผงเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันมีอะไรสักอย่างอยู่ในตาอยู่ตลอดเวลา
ครับครับแล้วน้ำตาจะไหลอยู่เรื่อย
อุ้ยตายแล้วโอ้โหไอเราก็หวังว่าไปพึ่งหมอเนาะไปลอกแบบว่าเอาต้อเนื้อออกกะว่าเอ้ยนะจะดีเหมือนเดิมไม่เลย
ครับ ครับ ครับไม่เลย
ท้อไหมอะ
ท้อเลยครับ
แต่ว่าในที่สุด ก็มาเจออาหารเสริม
ครับ
ตัวนี้
ครับ
ใครเป็นคนแนะนำมาป่ะ
ก็รู้จัก พี่หน่วยคนใกล้บ้านนะ เขาแนะนำมาบอกว่าอาหารเสริมเนี่ย แกก็กินอยู่ว่าอย่างเงี้ยเขาก็เล่าอาการให้ฟังว่าแกก็มองไม่ค่อยเห็น พี่หน่วยเขาแนะนำให้กินนะครับ
ป๋าทานอยู่นานไหมกว่าแบบ
เดือนกว่า
เดือนกว่าแล้วป๋าเริ่มสังเกตอาการไหม
สังเกตดูครับรู้สึกจะดีขึ้นมาเนี่ย แสงก็จะเบาไปน้ำตาก็หายไป คันก็ไม่มี มองเห็นชัดดีก็เขียนหนังสือก็ง่าย
อืม
บางทีก็ไม่ต้องใส่แว่นเลย
โอ้ เหรอ
ครับ
อืม
มันน้ำตาไม่ไหล
อืม
แล้ว ไอ้เส้นอะไรตัวอะไรนี่ก็หายไป
โอ้ ไอ้ที่เมื่อก่อนที่ป๋าบอกรำคาญมากเลยเนี่ยเนาะ
ครับ
เหมือนมีอะไรอยู่ในตาตลอดเวลาก็ ตอนนี้หายเลยดีเลย
หายไป เลย ครับ
โอ้โหมีความสุขไหมป๋าตอนนี้
ดิมีความสุขครับครับ
มี แล้วก็การทำงานละป๋าราบรื่นแล้วเนาะไม่มีอุปสรรคแล้วเนาะ
ครับครับ ไม่มีแล้วไม่มี
เห็นไหมคุณผู้ชมขนาดป๋าอายุ65แล้วนะคุณผู้ชมขาท่านยังให้ความสำคัญกับดวงตาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่อายุยังน้อยอยู่อย่าปล่อยให้สายเกินแก้นะคะหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพดวงตาของคุณเพราะว่าคุณมีดวงตาเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะคะ